จริงๆเบนก็เป็นคนที่ชอบกินของหวานนะคะ แล้วก็กินผักผลไม้นะคะ ถือว่าเยอะระดับหนึ่งเลยนะคะ คือเบนเป็นคนที่ ยังไงดีอะสมุนไพรเบนก็กิน แล้วก็อาหารเสริมเบนก็กิน ปีที่แล้วค่ะ เบนตรวจค่าน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็คือ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนิดๆนะคะ อันนั้นคือหลังจากที่กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สำหรับปีนี้นะคะ ก็ตรวจแล้วค่ะ อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเองค่ะ <laughs> ก็คือแบบว้าวมากๆค่ะ ทุกคนก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ปกติอะค่ะ เบนก็ ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สมุนไพร คือเบนเป็นคนที่ไม่ขาดเบนกินมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ดูตัวไหนตัวไหนที่แบบกินได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย กินต่อเนื่องได้นานแค่ไหนอะค่ะ แต่อันนี้คือโปรตีนนะคะ ไม่เกี่ยวกันนี้ สำหรับคนอยากดูแลรูปร่างค่ะ แต่ว่าเบนจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาค่ะ เบนจะให้ดู คือ เอ้ย เบนจะบอกว่าโปรตีนอันเนี้ยค่ะ เป็นแบบอิ่มด้วยนะ คือบางคนกินเวย์โปรตีนแล้วมันไม่อิ่ม เบนเคยกินพวกโปรตีนที่โปรตีนมาจากพืชอะ นั่นแหละ บางยี่ห้อไม่อิ่ม แต่อันนี้คือ มาจากนมก็จริง แต่เป็นนมที่สกัดสารพวกที่คนที่จะแพ้นมอะออกเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราจะกินเราก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ มีสารสำคัญนะคะ อยู่ในนี้ บางทีถ้ากินอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกินข้าวเลยก็ได้ค่ะ วันนี้เบนจะใส่อย่างนี้ค่ะ ของเบนน่ะ เบนซื้อรสวานิลามานะ แต่ว่าเบนใส่บลูเบอร์รี่ <laughs> พี่เลนใช่ไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือครั้งแรกนะคะทุกคน ครั้งแรกที่ทำแบบนี้ แล้วก็จะทำตลอดไปค่ะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องซื้อหลายรสเนาะ อ่ะ แล้วก็ที่เป็น ปั่นใช้ลูกมัลเบอรี่นะคะ หรือว่าลูกหม่อนเนี่ย ก็เพราะว่าหวังผลค่ะในเรื่องของแอนโทไซยานินนะคะ คือเบนก็จะมีแอนโทไซยานินที่เป็นแบบสกัดอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราเป็นอยากได้น้ำตาลจากอันนี้บ้าง เพราะว่าเป็นคนชอบกินของหวานไงคะ นั่นแหละ เบนก็เลยติด แต่ว่าน้ำตาลเบนกลับไม่ขึ้นนะ ใครมีปัญหาก็ทักมาถามเบนได้เลยค่ะ โอเคทุกคน เอาแค่นี้ก่อน นี่ก็ละเอียดมากแล้วแหละ ลองชิมก่อนนะคะ ใครเขาไม่ทำแต่ว่าเบนทำจ้า อุ๊ย ทำอย่างก็กินได้สองคนอ่ะ จริงๆอันนี้คือเหมาะสำหรับกินคนเดียวนะคะ แต่ว่าเบนเติมไอ้นี่เยอะไปหน่อย ผลไม้ อืม อร่อย <laughs> ชอบ เดี๋ยววันหน้าถ้าทำรสอะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูค่ะ